จ๊ะเอ๋ ไปไหนคะ
จะอี จะอี
ไปไหนคะลูก
darin จะขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะคะ
อ้าว say hi เหรอ hi hi อันยอง เรากำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่กันนะคะ ก็มาเช็คอินที่สุวรรณภูมิไปกับบางกอกแอร์เวย์ก็กลัวโควิดมากค่ะ แต่ว่า plan แล้วก็ต้องไปอยากกลับบ้านมาก
ก็เลยต้องคุมอย่างนี้ไปขึ้นเครื่องบินนะครับ darin จะอยู่ใน
ตอนนี้ก็ darin หลับไปแล้วนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในผ้า เด็กอายุยังไม่ถึงสองปีนะคะ ยังไม่ควรใส่แมสค่ะ เพราะว่าปอดเขายังไม่แข็งแรง การหายใจเขายังไม่เต็มที่นะคะ จริงๆควรใช้ face shield หรือว่าเอาผ้าคลุมเขาไว้อะค่ะ ก็จะป้องกันได้ระดับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้ทำอะไรคะ
เติมพลัง
กินข้าวมือเดียวก็มา ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีเจ้าถึงเชียงใหม่เชียงใหม่
สวัสดีเจ้า นอนหลับทั้ง flight เลยค่ะ คนนี้ เครื่องจอดเราก็ยังไม่ตื่นค่ะ
แม่มาเร็วๆนะ ร้านนี้ร้านอะไรอ่ะ ฮะ
ไม่รู้ตามมาจากบล็อกเกอร์อีกที เอาเป็นว่าใครยังไม่เคยมาลองตามมานะคะ
<laughs> กิจกรรมของแม่ครั้งแรกที่ถึงนะครับนี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
She's got the phone cord twisted round her finger, she's a sight to see. See Jane, why you staring out the window? Oh, with the red eyes.
darin อยากอยากเล่นเปียโนไหม
อะไร
เดี๋ยว daddy ซื้อเปียโนให้ค่ะ โอ้ <laughs> อืมอืม มีเพื่อนเกาหลีที่โตมาที่เชียงใหม่นะครับ
<laughs> 뭐야 이거?
<laughs> เกาหลีที่พูดภาษาไทยได้ครับ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
쇼.
โชว์ <laughs>
<laughs> 쇼 เลย
Good morning ค่ะ Baby Say hi ครับผมอู้อากาศดีมากเลยนะครับวันนี้ตอนเช้า พา darin ออกมาให้อัปเดตด้วยนะครับอู้ darin <laughs> ชอบไหมคะเอ๊ะวันนี้ก็จะไปแค่เจอเพื่อนเอิงแล้วก็กินข้าวเช้า แล้วก็ตอนเย็นก็แค่ผมกับเอิงทางสองคนไปกินข้าวดีๆแบบสวีทๆอย่างเงี้ยครับผม darin เจอเพื่อนเพื่อนแม่นะคะวันนี้เอ๊ะ <laughs> ชอบเหรอคะ Say bye bye หลับเก่งจังเลยร้านดูแบบชิลมากเลยครับร้านชื่อว่าโอบครับเนี่ยร้านไม่มีใครอยู่เลยดีมากเออ
อืมโอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะว้ายแต่แล้วแต่แล้วถืออะไรอะ
อะไรคะ
โอ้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 
ขอคืนได้ไหมคะนี่
คนให้อยู่ทางนี้ลูก
ขอคืนได้ไหมคะ
เออไม่ขึ้นเลย
ลูกสาวห้ามทำหล่นนะตาดา
อืม
อยู่ไหนคะเนี่ย
แล้วนี่อยู่ไหนคะ
darin อยู่ไหนนะ
ยิ้มหน่อยสิ
โอ้โห อยู่ไหนคะ
ยิ้มหน่อยยิ้ม้
darin อยู่ไหนคะโอ้ยิ้มแล ว มาเดินเล่นพืชสวนโลกค่ะ ก็คุณป้าบอกว่าจะมีดอกไม้โครงการหลวงต่างๆ มีของขายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไง
ตั้งแต่เข้ามาก็เห็นดอกไม้แล้วก็จัดสวยๆนะครับ
ยิ้มหน่อย
ยิ้ม รู้สึกเป็นไงครับรู้สึกเป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
มาดูดอกไม้เอ๊ะ
สวยไหมคะตื่นเต้นไหมสวยใช่ไหมคะพยักหน้าหน่อยสิ
ดอกสวยมากแต่ว่าเพิ่งเห็นว่าดอกที่สวยที่สุดคือดอกนะครับอันนี้เป็นศิลปะ <laughs> แสงก็สวยเห็นดอกไม้ไหม darin คะขอถ่ายวิดีโอด้วยกันนะคะดอกไม้สวยไหมคะ
สวยไหมคะ
เออ
ชอบ
โอเคมาค่ะอ่ะหนึ่งสองอู้อู้ come come here อู้สนุกไหมเอ๊ะสนุกไหม ภรรยาเข้าไปหมดแล้ว <laughs> อ่าจานเล็กนะครับ อาจจะมึนๆนิดนึงเนาะ
เพราะมีคนเลี้ยง darin ให้ค่ะ เราก็เลยแอบออกมาทานดินเนอร์สองคนได้
ครับผมก็อยากให้มี sweet time นะครับผมที่เชียงใหม่ ก็เลยผมก็เลือกร้านนี้ชื่อว่าหลังบ้านเชฟนะครับผมอาหารเป็นคอร์สสิบคอร์สนะครับผม เดี๋ยวดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะพอดีผมก็กินไวน์แต่ว่าเดี๋ยวให้ภรรยาขับรถกลับบ้านนะครับ
กลายเป็นคนขับรถ
คอร์สนี้นะครับมันจะมีโรสแมรี่อยู่ตรงกลาง
อันนี้คือโรสแมรี่นะคะ เขาบอกว่าให้ขยี้แล้วมันจะมีกลิ่นหอมๆ
อ่า
แล้วก็ให้แกะช็อกโกแลตจากอันนี้ แล้วยังไงอะตึ้ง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 นี่เหรอแล้วก็กินได้เลยเหรอ
ไม่ใช่ละ อ่ากินช็อกโกแลตไปก่อน เวลาทำให้โรสแมรี่หอมมากๆ มันก็ต้องตบ
จริงๆแล้วตบยุงนะเมื่อกี้
แล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ ต้องเปิดให้เป็นเบาๆ กลิ่นมันก็จะไม่หายไปนะครับมันว่าไปปะอืมครับผม
หนึ่งสองสาม <laughs> อันยอง วันที่สามค่ะ darin ไปไหนลูก
จะได้ไปไหน
ตื่นยังคะ เอาคิคิสเหรอเอาคิคิสเหรอ
อู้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  kiss
ไอคิคิสอะคิคิส คิคิ
morning kiss ค่ะ morning kiss
สคิสคิสอ๋อเดี๋ยวเราไปทานข้าวร้านเพื่อนแบบนี้กันนะคะ
kiss
คิสคิส oh let's go อันนี้นะคะก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่ค่ะร้านนี้จะบอกว่าใครมาเชียงใหม่ต้องมานะไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งกันมา น่าทานมากค่ะ เป็น breakfast เฝ้าแดดดีทำงานค่ะ มันเป็นยังไงอะลูก ปากอะปาก มาถึงคาเฟ่อีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่าร้าน Once Since a Blue Moon ค่ะ Cafe Hopping ค่ะ hopping ร้านที่สามค่ะ อยู่ที่ร้านกลินค่ะ วันนี้เป็นอาหารเหนือฟิวชั่นเหรอ วันนี้วันที่สี่มาทานข้าวร้านอาหารเหนือค่ะ ร้านอยู่ใกล้สนามบินมากค่ะ แวะมากินก่อนขึ้นเครื่องหรือลงเครื่องได้จ้า สิคะ darin ได้อะไรเนี่ย
แล้วก็ไม่ปล่อยนะ
แบ่งมามีได้ไหม เออชอบชอบ
อ่ะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จะเออโอ้โอ้โอ้ไม่ปล่อยไม่ปล่อยโอเค
อ๋อไม่ให้เด็ดอีด้วย
กำลังไปร้านชื่อว่า Mars นะครับผมกำลังตกแต่งอยู่แต่ว่า Mars ไงครับโอ้ยเดดินก็จะทำเป็น Mars เลยอ่ะว้าวฮะ darin darin มา Mars เอ๊ะนี่ไหมดูไหมอือตุ๊บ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 เอ๊ะเอ๊ะเอาไหมไหมทำไมทำหน้างงอ่ะ <laughs> อือสวยมากครับหมายถึงคนตานะครับไม่ใช่
โอ้ย
<laughs> ว้าว darin มาเที่ยวมาร์สนะคะมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็นั่งชิลๆดื่มไปนะครับแล้วก็มามีก็นั่งขี้อยู่ปะเนี่ยเอาละ
ไม่ใช่ เมื่อกี้นั่งถ่ายรูปอย่างนี้
<laughs> โอเคอย่างนี้ครับ